สบายดีพี่น้อง กับสบายดีสุขุสุขคนเด้
สบายดีปะลุง
อ
อืม
กำลังสิไปหาไผ
อ้วนจะไปใส่ลูก
ไปหาไผลูก ไปหาน้องบ่ไปหาน้องปลากระป๋องให้อ้วนตั้งให้พี่น้องเอ้ย
ไป
เออบ่แม่นบ่แม่นบ่
สบายดีปะลุง
ไปลูก
เอออ่ะเป่าให้ก่อน โอ้เจ็บมือเอียงถือลูกอันนี้เจ็บมือพี่น้องเอ้ย
ไป
โอ้ยมันอ้วน
อ่า ร้านก๋วยเตี๋ยวยังเปิดอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
แปดเก้าโมงแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นตาสิรวยใช่พี่น้อง
กันเองกันเองพี่น้องเอ้ยกันเอง
ไม่ใช่เงินมายืมแต่ว่า ขายเด็กเดือนปั้นนี่ก็ต้อง มี
อะไรนี่พี่น้อง
หิว
มีรายได้เติบเลยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เอามาเงินมายืมเนี่ย
ฮะ ยังบ่ทันจ่ายซะ
สองล้านนะ
เพิ่นยังมาละจ่ายซะ
ยังมาละจ้ะ
ไป
นี่ในประตูส่งขาแบ่ง
อืม
ไปทำไมวะ
ใส่โคมอยู่ย้ายไทยบ่ฮู้
ใส่โคมเด้อเปิดอะเปิดหาตอนเด้อใส่โคม
เนื้อง เนื้อง
อย่าสั่นแขนพอ
นัง
ถ่าย
ลูกกำลัง
สบายดีพี่น้อง สบายเมื่อแกกันหน่อย
เอาเสือมาให้
จับลูก ก็สิได้อยู่แล้วเพิ่นโตโตเป็นกระโตกันแล้วเนาะ
มันอ้วนเนาะ
เออเราเป็นกระโตเอาสูตรขายาวเลยแล้วมันยังหนาวๆเลย
ถึงฟังเสียงเพิ่นเห็น
โอ้เพิ่นหัวสิได้นุ่งสุดงามบ่จ้า ซื้อแพรให้พื้นหนึ่ง พื้นนี้ง่ายเบิ่งเอาแพรให้น้อง
แพ้กันนะนะ
มาขัดอะไรแพร
พื้นเท่าไหร่พื้นเท่าไหร่
สองร้อย
พื้นสองร้อย
พื้นบักง่าย
อืม
บ่มันสีหนาวเลยรุ่นถึงอุ่น
ใจเด้อ
สุดก็เอาแขนยาวเอา อุ่น เอาไว้ให้น้องมาไหม เอาให้น้องลูก
อันนี้เนี่ยสุดเท่าไหร่จ้ะ
นะ ตัวนี้นะ
อืม
สบายไปลืมเลยร้อยห้าสิบบ่
เออ
ห้าสิบพัน
อีร้อยได้
ห้าสิบพันหรือสองร้อยเขาไม่ชื่อหรอก
เรื่องก็บอกกันขอบใจลูกร้อยขอบใจเด้อ
หายอยู่ว่าละน้อย หายอยู่ อืมตื่นแล้วนะ
ตื่นแล้วอยากกินนม
นอนหากระตื่น
นมคนนี้ให้ดูดนมถาสิขาเอียมาที่ชงนม
ก็จะออกแล้วจ้ะ
ออกแล้วนมนะกินน้ำห้อนเยอะสะ
บ่
โอ้ยบ่กินน้ำ
กำเย็น
เอาอยู่กำเย็นเลยกินน้ำห้อนบ่ได้บ่
บ่กินหวานแล้ว
โอ้ มันก็
เจ็ดมือของ
ได้นมสิมาจ้ะ
มาเลย
มาแล้ว
มาในหนึ่ง
เออมาบ่หลาย
มา กินน้ำลายมาลายกินน้ำลายดีอาบน้ำดูกินดูดี
อืม
อืม
เฮาน่ะอยู่ไผฮ้อนเฮาน่ะแม่เฒ่า
อยากไปเบิ่งดิพ่อ
เออ
อยากไปเบิ่งดิ
อัน ทางนมน่ะอยู่อยู่ตอนคลอดน่ะก็มีแต่ได้เฮาน่ะค่ะ
อยากไปเบิ่งดิ
มาหอดเฮือนน่ะปุ้ยความว่าเพิ่น
อยากไปเบิ่งดิ
น้องเจ้าดี
เบง เออนมเฮาดีความว่าเพิ่นเบงมันย่อยอยู่โซ
อืม
ยังไปเปียกนี่
ดโซดโซดดำนมน่ะจนเอาแล้วบ่กินแล้วก็ใจสิขาดแล้วมันเบงเนาะ
ไปที่กัน ไปมันก็ อยู่ไพ่เก้าขึ้นลงเสือสองตัว
แม่นแหละ
มันแข็งมันข้าว
อืม
ขาวปื๊ด
อัน สิบห้านาทีสิบห้านาทีจงให้กินแล้วมันเบงจงเขาบ่กินก็ได้บีบถิ่ม
แบ่งมาเล่นน้ำขอบใจแบ่งเด้อซื้อเสือมาให้
เอาสมี
เพ่งอยู่
แบง จับอะไรให้ไว้หนามาด้วยคอยสีแคปมันจ่อให้เอา
เอาเอา
หันหน้ามา
น้องลูกน้องน้อง
หันหน้ามา
ตั้งชื่อให้แล้วบ่แม่นะ
ยัง
ไปเบิ่งคอมเมนต์แล้วไปเบิ่งคอมเมนต์แล้วมีคนตั้งชื่อให้ไลน์อยู่นะ
มีลายอยู่
เออ
เลือกอันชื่อให้โลดบัดนี้จึงห้องถือ
ชื่อน้องไง เจนมี่บอก
สมีอะยกนี่ยกขึ้น เออนั่นแหละ เออ
มันไหนยิ้มได้ เห็นเอื่อย เห็นเอื่อยแล้วยิ้ม
ตาสั่งคักเนาะ
อืม
เอานมนมบ่หลายเลยกินอิ่มอยู่แล้วบ่เลยสิบ่หายบ่
มันบอกมันออกแบบนิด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 เดี๋ยวสิส่งนมให้กินก่อนนะ
อืมนมบ่หลาย
ให้กินนมน้ำ
อืมกินปนกันบ่
น้ำแม่น้ำแม่แม่
ปนกันนะสิให้ดูดไปก่อน
อืม
ไปเอาปั่นไปนี่นะร้อนให้กินน้ำยัดแค่ท้อง
อืม
ก็กินนมแม่แม่น้ำแม่แม่ไปเฮานี้
สมีกับแบงค์นี่ก็มักแท้เด้เด็กน้อยนะ
เฮากินน้ำตัวนี้
เออเป็นน้ำบ่กินน้ำร้อนบ่นมจึงบ่มาเนาะ
หมอ คือกัน มันหากินต้อง ลืมเลยดิอันนี้ช่วงยังขึ้นนมดึงจับดึงเจ้า
อืม หาอยู่กำเย็นก็สบายแนวหนึ่งแหล้วเนาะ น้ำพื้นน้ำไผ่อย่างนี้
โดย
กลับไปกลับคนนั้น
นอนนี่เลยนะลูก
เลยไปได้ลูกกับคนนี้เลยป่าเลยอยู่ไพ่นี้นั้นคนนั้นทำนี้เลย
เอ้ยทีมา
อืม
ทำอยู่ตอนกำป่า
คือแม่บ่วะ
บ่อยู่อยู่แบบ
ได้
คือว่าแม่
อุ่นๆเอาหะนะบ่อยู่ร้อนแฮง
คือแม่หรือคือพ่อ
บัดบัดบานแฮงแล้วเฮาจึงซม
คือแม่เรียกว่า
คือแม่ไปกันวะ
ขึ้น
อืม
หากเฮาว่าอยู่คุมหักคู่มื้อนี้เฮาก็อยู่แต่กำ
คือแม่เลยเท
อืม
เย็นนั่นแหละ
อุ้ยตายเลย
อืม
ยากกับเบ็ดยังกับเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำมันนะ
แม่มันเต้นเก่งได้เลย
เขาพูดบรา
มันยากอยู่นี่อยู่แล้วโอ้ยผู้เขาบ่ยากเขาก็อยู่คือกันกำเย็นน่ะ
อืม
เฮานั่น อีแม่คือสิบ่ให้อยู่เลยเฮานะ
ข่อยอยู่ห้อนเบิดเก้าคนข่อย
อมมือได้ผลอยากกินนม
เออหั่นแหละเฮ็ดเอาไว้เฒ่านะ
เก้าหมอกำ
เฒ่าอยู่ฮ้อนหมด
เจะให้ลูกเก้าคนบ่
เก้าคน
อืม
มันก็ยังตั้งแต่หาคน
โอ้ย
ว้า ยหายแล้ว
ว่าอยู่กัน
โอ
ห้อนเบิด
ไอ้อ้วน้นี่จะเป็นขี้ทอน้องแฮง
เจ้าก็รู้เติบเนาะในลูกเก้าคน
เฮ้ยจะน่ะ
อยู่อันกำฮ้อนหมดบ่ไม่เฒ่า
ได้ ห้อนเบิด
ไหนฮ้อนหมดนะ
อืม
แต่น้ำนมหลายแล้วนอนอยู่กำฮ้อน
เก่งมันนม
อืม
เออ
คันอยู่กำฮ้อนน้ำนมหลาย
เด้เมียเราจ่อยเด้กินหวานข่อยคือกันนั่นหนู
อยู่กำเย็นบ่เมียบ่จอยนะกะอืมทางน้ำนมละลายอยู่
อืม
อืม
อืมอยู่ หักกินน้ำห้อนโอ้
อัน
ถ้ากินน้ำฮ้อนนะโพดแล้วนม
กินน้ำ อ่ะทักยอพังข่อยสิชน
เออ
นอนอยู่บ่ไปยังนอนโอ้อาบน้ำมือสิแบบข่อยให้อาบน้ำดูกินดูให้เฮาไปข่อยข่อยไปจอดกินน้ำบ่กินอะไรน้ำจับมากอกเห็นทางนอน
เออ
ตั้งไว้แต่ถามมาว่ากินมันจะแก้วเลยหาแก้วโอ้ย
อะไรอัน มองนอนของเจ้าบ่นี่
กินกับกระดิ่งไผ่
เออคอยว่าอยู่คือมีคนมาเล่นไพ่ซะนี่
มากินข้าว
เออ
ถ้าเข้านะอยู่โหดได้อยู่กำนะอันหมอน้ำฮ้อนนะสิบหมอมือหนึ่งนะ
คอยไปแล้วที่หมอแล้วก่อน
หมออันนะเด้
มันยังน้อยนะ
กินหลาย
หาเอามันบกมันได้ไม่เท้า
อืม
กินกินแล้วก็เข้าห้องน้ำอยู่เบิดมือเฮานะ
คอยก็จะกินอะไรคอยกินกินรสก็ได้ก็หมอนี่สิเบิดละ
อืม
โอ้เอ๊ะติดของคอยหาขัดบ่เบิด
อืม เออบ่ได้เฮาบ่ได้หากเลย
นี่จ้า คอยบอกโอ้ย
เฮาน่ะบ่ได้หากก็คือ
อืม
มากินข้าวนะอู้ยหมดเป็น
คือหล่อแท้ว่าอ้วนนี่
เป็นกลางเลยเด้เฮานะ
ฮะ
อ้าวทุ
คือหล่อแท้วะ
คนหล่อเนาะลูกเนาะอ่ะเยี่ยมนะเยี่ยมเยี่ยมให้เบิ่งแน่คนหล่อนะคนหล่อเยี่ยมให้เบิ่งแน่
คนหล่อเนาะ
ไล่ดูกดไลค์ดู เห็นได้กดไลค์เอ
โอ้
อ
ในแห้งกันยึงแล้วคนหล่อ
ย ขอย่องคนนะ
เพิ่นว่าจะตั้งชื่อให้น้องน้องปลากระป๋องเพิ่นว่า
ว้า
โอ้ยบ่ไหวแต่บ่ลูกน้องน้องปลา
เดี๋ยวกินนมก่อนเด้อ
เออ
กระป๋อง
ให้น้องมันหมดเด้อหลานเด้อ
มีอัน เอฟ ซี อัน
ไม่มา
มีเชอริน อ่า
เออเซอร์ลินกับม่วนได้เนาะ
เชอรินคล้ายๆกับมันคือซื้อผอมันซื้อผอมันลุงนี่
เออลูกมาลิ้น
อืม
เซอร์ลินกับม่วนได้เนาะเออเอาชื่อนี่แหละม่วนได้ค่อยว่า
เชอรินก็ม่วนอยู่นะ
ชาลิชาลินจะบ่
เชอริน
บ่แบบมัน
เชอรินลินก็ได้
ม่วนอยู่เนาะเนาะห้องลิ้นลิ้นก็ได้เนาะห้องเซอรี่ก็ได้เนาะ
อืม อืม
ม่วนคือกัน
เชอรินลิน
เออม่วนได้ชื่อนี่นะ
กินนมแม่แล้วพี่น้อง ถ่ายอยู่ใกล้ๆพี่น้อง
ไอ้แบงค์จะซื้อซื้อลิลินโอ้
ย่านติดเรือง
ยลูกชายเจ้าอย่าซื้อลิลินแล้วลูกชายเจ้านะ
อืม
บ่กินบ่อยากดูได้บ่มีน้ำนม
บ่
หนูมีนมน้ำร้อนบ่ถึง
ไม่ออกเลย
ต้องกินน้ำร้อนๆกินเสือสิบเอ็ดโตนะนมมาไว้เป็นยัง
ถ้าป้าจะมาก่อนเด้อ
กันอะไรที่สั่ง อีกอย่างกินแอลกอฮอล์นะ มันจะฮอนะ
น้องลูกนะเอาไว้ลูกเอาไว้
มาใช่หรือเปล่า
มาแต่เฮือน
เออ
มันแม่จ่อยแกงปลาได้กินแล้วฮะแกงปลา
เฮานะอยู่ไกลนะโอ้ อาบน้ำนะอู้อย่าบ่อยากว่าเดี๋ยวมื้อหน้าจะว่าจูว่า เนาะมาแต่ห้องหมอนะน้ำร้อนดงลงดงลงเขาเลยได้
ไม่ขอกินยา
ใช่ไหม
เออเฮานะแม่เฒ่า
คอยว่ายาลูก
จะแพงน้องเยอะ
ลูกกุ๊ก
ชื่อได้น้องนะตั้งชื่อดู
ว่า
อาบน้ำนะมื้อหนึ่งสามเทื่อเฮา
เจ้านะ
เนี่ย
นะสามสี่เทื่อ
ดู
อาบอาบอย่างเดียวบ่พอมาห่มอีกแม่เฒ่าโอ้
พอมันนี่
ยเฮานะ
แล้วนะ
อืม
พอมันนั่นตั้งชื่ออายุ
ที่พ่อแม่บอกเนาะ
อืม
มันบอกคอยลง
คิดบอกว่าอืม
ยังคิดบอก
เอาไว้ใส่เขา
ให้มันไปอ่านคอมเมนต์เด้อเถือมันหมักตัวไหน
ไปเนาะ
อ่ะ
เถือมันหมักอันคอมเมนต์ได้ให้มันเอาตัวนั้น
อีร้อยสิได้ซื้อม่วนแล้วเนาะคนตาอันเอฟซีตั้งให้
ลิลินเหรอ
เอฟ ซีตั้งให้แต่ก็
หลาย เซอร์ลิลินน่ะก็ม่วนละน้อยคนบ่เคยได้ยินไดแต่ว่าม่วน
แต่ก็มักถูกคอมเมนต์มักถูกสื่อพี่น้องนะแต่ให้
แต่เฮาก็ต้องเลือกเอาชื่อหนึ่ง
สิให้อั่นพ่อกับแม่เพิ่นเลือกเอา
ข้อยก็มักได้ชื่อนี่นะ
เชอรินเนาะ
เนาะ อืม
ฉันยินสิคือ
ม่วนได้เซอร์ลิลินน่ะเนาะเออมันเป็นมันเรียนลายดีหั่นนะเนาะอืม
ใช่ไหมเนี่ย
ใช้ใช้ลิ้นจะบ่
เชอริลิน
เชอริลิน
อืม
อืม
น้องเชอริลินเหรอ
พอกับลูกเนาะ
เออพ่อลุง
เห็นบอลอันอัน
แม่พ่อ
รอเรือ
แม่มาพ่อกับลูกเนี่ยผลอย
เออ
ลอยน้ำ
เออ
โอ้
ของกันอยู่
อืม
เชอริลิน
สามพยางค์
เชอริน
เชอรินสองพยางค์
เอาซ้ำนะแบบมาทั้งห้องลิ้นกับห้อง
เชอริลิน
เออ
ลิ้นเอาก็ได้
อืม
หรือว่าห้องอันเซอร์เซอร์เห็นว่าอันนังเอียงห้องเซอร์เซอร์น่ะก็ม่วนไหน
เออ น้องเชอ
อืมน้องเซอร์น่ะก็ม่วน
เออ
นั่น
มากบ่จัก
โอ้
อ่า
<laughs> สงสัยมากแล้ว
น้องเชอเหรอ น้องเชอ
ฮะนิลาโอ้
นิลาโห
โอ
อายตั้ง้ให้นิลาอายตั้ง
นิลา นิลาเออนิลาอ้วนตั้งให้พี่น้อง
อืม
อ้วนเห็นในหนัง
เออ
เออเห็นในหนังก็เห็นในหนัง
ว่า
แม่แม่สิไปบ่ได้แล้วเนาะพาไปหาพ่อหั่น <laughs> กินฮอดลูกแล้ว
เสียงยังเหรอ
ไป
แบบนี้
ไปบ่ได้เลย
ลงพุทธ
ท้องน่ะลงแล้วล่ะน้อย
ไปลง
ยัง
ในหลังนอน
อืม ยังเป็นโผกอยู่บ่
อืม
อืม
แล้วบอกว่าอย่าหัดชุงเด้อหัด
บ่ได้หัดเลย
อันอยู่กำเย็นน่ะมันอยากลงซ่า
กันกลาง หัดท้องอย่าหัดชุง
คันอยู่กำฮ้อนเฮาเมบแล้วมันลงไว
อืม
เขาก็ให้เมย์ประกันขนาดไทยประมาณสามหมื่นสี่หมื่นเอง
มาพ่อแม่เขาจะลูกใหม่มันลูกเขายังมาดื้อนี่ทำเมียมันแบบเก่งแล้ว
บ่ฐานมันหายหน่อยหนึ่งหั้นนะ
ถ้าไม่ยังแม่แม่ก็ได้นี่มีแพ้หัดเอาโลด
ฮ้อนเหือแต่เหือแตน
นั่งอาบน้ำ
เฮาน่ะอาบน้ำแล้วก็เมบเฮาน่ะ
อืมเนี่ยไปเช้าขึ้นเนี่ยนี่ได้ก่อน
อาบน้ำแล้วก็เมบ
อันนี้ห้าเราขยับค่อยได้เขาเจ็บ
แล้วถ้าเจ็บก็บ่พา
อืมแล้วมาเท่าเห็น
ว่าแบบมันไข้แน่พู้นแหล้ว
แต่เจ้าเราบ่ค่อยเจ็บมันได้เบื่อ
อืม
บ่ได้บ่ได้เจ็บได้ละน้อยออกมาก็เซาโลดได้ย่างได้บ่ได้เจ็บเลย
อืม
บ่ออกมาจากอันนั้นเลยตอนอยู่กำเจ็บอยู่
บ่ได้เจ็บเชื่อนะใด
อันนี้มันคนเล็กอันนี้เนาะคนเล็กละน้อยเอ้ย
ออก ออกออกออกแล้วแล้วก็ย่างไปเตียงเฉยบ่ได้เจ็บแต่ธรรมดาเดี๋ยวมันบ่ได้เจ็บแต่อันนี้
ไปที่ไร
นี่ขามาเลย
เจ็บ
มาฮอดเฮือนก็ธรรมดา
ข้าว
มาตีมา
มามา
มาไหน
ยังยังเจ็บอยู่บ่จ้ะนะ
เจ็บยางก็ยัง
ปลา
อืมย่างก็บ่ได้
เจ็บ
ป้าบอก
บ่เขาแหกอัน
เขาหาคำเรื่องอะไรมันก็ผลิต
ไผไผไผเป็นหยังบ่เดี๋ยวนี้
หอนผู้ดากเลย
เออเขาแหกเลิกบ่จ้ะเนาะ
อืม
โอ้
เอาอยู่กำยังบริหูบ่นี่นะ
บ่น่ารักน่ารักอะไรเนาะ
โอ้ยมันคนตลกเหรอนะ มันจักว่าแห้ง
เออ
มันชักตู้หยอมจะเก่า
เกี่ยวเขาแล้วเอาไปก่อน
ยังยังรอผมอยากผม
โอ
เอ้ อ
โอ้
หรือว่าอยากนมบ่จังเนาะ
อืมอยากกินเนาะ
เนี่ยยังคนถามจอยเนี่ยถามจอยเนี่ย
เพราะวางมันอยู่
เออผมถามเทวดาผม
ย่าย ย่าย เออได้วางมาไหน
เอา แล้วเหรอบ่
เห็นนมนะ
หิวนม
มาแล้ว
มันมาละ
หิวนมแล้ว
ตัวใหญ่ดีเนาะ
ได้
ยิ่งดีใช่
ผู้หญิง
อ๋อตัวใหญ่
เด็กหญิงนิลาวะโล
เด็กหญิงนิลา
เอาบวชเอาเอาเอาสื่อนี้ได้บ่
พอกินหอดแล้ว
เออ
โอ้
โอ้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 
มาแล้วมากันแล้ว
นะ เอาไปตั้งหัวถั่วไปตั้งทำแกงปลา
โอ้ยอย่าหายร้อยอย่า
น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้ออยู่ดีมีแฮงกันสุขุสุขคนเด้อ
สบายดีพี่น้อง
อยู่ดีมีแห้งทั้ง
ไป
สบายดี
แข็งแข็งแข็งแรงทั้งแม่และลูก
สบายดีปะลุง
เออสบายดีวะนะ
เออสบายดีสบายดี
เออ
หายแล้ววันนี้หายแล้ว
สบายดีเหรอ
จะดีเหรอฮะ
ดีแล้ว
สบายดี
อ่ะเงียบมันสบายดีเลย
อืม
อืมสบายดีเลยอ่ะนี่
อาจจะไปดีทั้งน้องก็เท่าหันแบบนี้
แม่เรียน กับไก่
ฮะว่าไงลูก
ก็จะตามแม่เงือกับพ่อไก่
เออ
โอ้ เอาเปลี่ยนเด้อไอ้อ้วน